ดีค่ะวันนี้นะคะจะมาเซอร์ไพรส์อันจางเราจองโรงแรมไว,นะะวนน้นะคะจองโรงแรมไว้้า ร้านชื่อที da, ่ค้างเลยสตาฟดีคุณได้นะเอะดวิวสวยมากค่ะทุกคน โอเคไปเผาลูกโปง่งเซอร์เพนจังต่อค่ะ,ป,ะป๊าบอกอาจารย์ว่าป,ป๊าจองรีสอรองไว้ชั้นบนสุดของโรงแรมเลยค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์อันจังอีกสองก๊อกเลยนะคะทุกคนรอดูนะคะทูสเตปเซอร์ไพรส์อันนั้นของวันเกิดอยากได้อะไรมากที่สุดอะไร You have birthday what you want number one ที่สุดไอโมโอ้ยไม่ได้บัสที่ไม่มด้เนาะ You still want เน ก็อ้หน n เมาื่อแหวน a ้นีฉันขมาป๊ะป๊าล้อโซนนะไอแคนโคนะจะทำไอแคนด์โคป๊ะปานะอวร r y กวอ Sometimes, every time, if you got the I'mo, I can call you, and you can talk with Papa But I don't sure. if you can get or not. i I'mo this birthday. I don't know. Because you could go or not. You sure you could go? I don't know. Hmm? You could go. I don't. Know. อีกไม่ต้อน่อยก็ n t ชัวร์ไอโมแซนขับอ not later this is a cupcake by a n n a จะถึงแล้วนะคะทุกคนอย่าไปรอติดตามกันค่ะเย้ อย่าง exciting มากค่ะทุกคนไปแล้วค่ะโคจิอาโคจิอาโอโอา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 โอโอาคออาโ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 อโอาโอาโอาโออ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 อ Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you a n นุลีมปดดแล้วนะคะทุกคนอุ้ยมืดมืดมืดอ easy อามอมวัดโ ค่ะไอ้โมแม่ก็ว่าแม่ก็ทายถูกเพราะรู้ว่าเป็นไอโมเพราะว่ารูปร่ไอโมเป็นแบบนี้แม่ก็รู้นี่ว่ารูปร่างโมเป็นแบบนี้อ่ะยูแฮปปี้ยูแฮปปี้แี้วี <laughs> Very happy. <laughs> I love you. Okay. I love you. And my...

What are you doing? Mm. Brazil. Yeah. Oh, she Yeah, should I get? It? Yeah, thank you. What? Wow. How much are you? Free. Chili flakes, Tabasco? Do you want any chili flakes at Tabasco? Ah, uh, tapasco. Ah, uh, yeah. Yeah. Okay. The... Good? Wow. โอชิอาตุนะว้าวว้าวยืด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 อไม่ไม่หมดสักทียาวมากค่ะทุกคนชีฟยาวมากโอ้โหโอเคนี่บบเราจินอันนี้แล้วนะคะมีมันน่าอร่อยมากนี้โอเคไหมนี่ยอีสุเ <imita> Oke, okay. mama makanlah na, kita lagi mas. <imita> To me, yes. One, two, get one, you, Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. From all friends and you. Thank you for watching. Happy subscribe. ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้อันมารีด้วยนะคะและเราเพิ่มมีมือมีอีกช่องหนึ่งนะคะคืออันมารีเคนะคะติดตามได้เลยค่ะแต่ไอ้ทั้งสองช่องเลยนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะคุณปู่คุณย่าที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็คุณตาคุณยายแล้วก็น้าชายนะคะที่ไทยด้วยค่ะครัพเค้กนั้นทําเองกินเองอร่อยเองค่ะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วอย่าลืมติดตาม EP 3นะคะตอนนี้ EP 2นะคะมี EP 3ต่อค่ะกดติดตามได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ